สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือประเภทของนาฏศิลป์ไทยค่ะ ซึ่งนาฏศิลป์เนี่ยก็คือศิลปะแห่งการฟ้อนรำแล้วก็การดนตรี ก็สามารถแบ่งตามลักษณะของการแสดงนะคะ ได้ด้วยการสี่รูปแบบหรือว่าสี่ประเภทนั่นเองค่ะ โดยประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็คือโขน โขนเนี่ยถือว่าเป็นการแสดงศิลปะชั้นสูงของไทยนะคะ ที่มันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย ก็คือตัวผู้แสดงอ่ะเขาจะต้องมีการสวมหัวโขนนะคะ แต่เขาจะไม่สามารถเจรจาโต้ตอบได้ แต่จะมีคนที่เขาจะพากย์หรือว่าพากย์บทร้องแล้วก็บทเจรจาให้ ส่วนตัวผู้แสดงเนี่ยเขาก็จะทำท่าทางได้รำประกอบบทร้องนะคะ ส่วนเรื่องที่เขานิยมนำมาแสดงโขนก็คือเรื่องของรามเกียรติ์ ก็จะแบ่งออกเป็นตอนต่างๆนะคะ ส่วนการแต่งกายเขาก็จะแต่งกายด้วยชุดยืนเครื่อง สำหรับรูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปของหัวโขน ก็จะเป็น หัวหนุมานกับทศกัณฐ์นะคะ ให้นักเรียนสังเกตตรงบริเวณช่องปาก มันจะมีรูเล็กๆนะคะ ตรงรูเล็กๆเนี่ยมันก็จะเอาไว้ใส่เชือกคาบ ทีนี้เชือกคาบคืออะไร ก็คือ ในสมัยก่อนน่ะเขาจะ นำเอาเป็น กิ่งไม้กิ่งเล็กๆ แล้วก็มาพันกับเชือกด้ายหรือว่าเชือกที่เขานำมาเย็บชุดการแสดงนั่นแหละ แล้วก็ใส่ลงไปในช่องปากตรงรูเล็กๆเนี่ย แล้วก็ตัวผู้แสดงอ่ะเขาก็จะมีการกัดเชือกอันนี้ไว้ แล้วก็ คล้ายๆกัดแล้วก็อมไว้จนกว่าจะทำการแสดงเสร็จ เพื่อเวลาที่เขามี ท่าทางที่อาจจะ อย่างเช่นตัวลิงหนุมานเนาะก็จะมีท่าทางที่มันค่อนข้างโลดโผนว่าจะเป็นการตีลังกา หรือว่าการหันหน้าต่างๆนานา ทีนี้ถ้า เขาก็จะกันไว้เพื่อที่ไม่ให้ตัวศีรษะนั้นอ่ะมันขยับเขยื้อนหรือว่าหลุดนะคะ ส่วนในภาพนี้ก็คือเป็น ลวดลายของการเย็บชุดการแสดงโขน เขาก็จะมีการรองด้วยเชือกด้ายเส้นใหญ่ๆสีขาวๆ แล้วก็จะ มีการ เย็บ อาอาจจะเป็นดิ้นเงินดิ้นทองนะคะ ทับกับเส้นด้ายที่เขาได้วางไว้ตามรูปแบบของเขา เมื่อเย็บเสร็จนะคะ มันก็จะเมื่อเย็บหรือว่าปักเสร็จเนี่ย มันก็จะได้มาเป็นภาพนี้เลย ก็จะเป็นลักษณะของเส้นนูนๆนะคะ ก็ลวดลายตามที่ออกแบบไว้ตั้งแต่ต้น อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของชุดการแสดงโขนของ ตัว รามเกียรติ์กับหนุมานค่ะ ประเภทที่สองก็คือละคร ละครเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะของการร่ายรำที่มันมีพัฒนาการมาจากการเล่านิทาน ก็จะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของการแสดงและการดำเนินเรื่องด้วยกระบวนท่ารำต่างๆ ให้มันเข้ากับบทร้องแล้วก็ทำนองเพลง ซึ่งเรื่องที่เขานิยมนำมาแสดงก็คืออาจจะเป็นนิทานพื้นบ้าน อย่างเช่นเรื่องของพระสุทนมโนรา สังทอง อีเหนา หรือว่าอุณรุตนะคะการแต่งกายส่วนมากเขาจะนิยมแต่งกายด้วยชุดยืนเครื่องพระนาง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ การแสดงละครเรื่องพระสุทนกับมโนรา ก็จะเป็นตอนที่นางมโนราถูกพรานบุญจับตัวไปนะคะ แล้วก็ระหว่างที่เขาทำการแสดงเขาก็จะมีรำหรือว่าระบำ ขั้นนะคะ ขั้นของการแสดง นี้เป็น ละครเรื่องสังทองนะคะ ก็จะเป็นตอนนางรจนาเลือกคู่ นี่เป็นตัวอย่างของการแสดงละครเรื่องอีเหนาค่ะ ประเภทที่สามนะคะก็คือลำ และระบำ ให้นักเรียนดูความแตกต่างระหว่างรำและระบำนะคะ อ่ะ เรามาดูระบำก่อน ระบำอ่ะก็เป็นศิลปะแห่งการไล่รำประกอบเพลงหรือว่าดนตรีบทร้อง โดยที่เขาจะไม่เล่นเป็นเรื่องราวนะคะ ความโดดเด่นของเขาก็คือจะเน้น ความพร้อมเพรียงทางด้านของท่ารำแล้วก็การแปรแถว จะใช้ผู้แสดงตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ ส่วนรำ อ่ะ ส่วนรำนะคะ รำก็จะเป็นศิลปะแห่งการไล่รำที่เขาจะใช้ตัวผู้แสดงตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป โดยมันก็จะแบ่งออกเป็นรำเดี่ยว รำคู่ รำอาวุธนะคะ การแต่งกายก็จะแต่งกายตามรูปแบบของการแสดง อันนี้เป็นตัวอย่างของการรำเดี่ยวนะคะ ก็จะเป็นการรำฉุยฉาย อันนี้เป็นตัวอย่างของการรำคู่นะคะ การรำคู่เนี่ยส่วนมากเขาจะนิยมเป็นคู่ชายกับหญิงนะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆการรำเกี้ยวพาราสีกัน ต่อไปประเภทที่สี่นะคะ ก็คือการแสดงพื้นเมือง ซึ่งการแสดงพื้นเมืองเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของคนตามกลุ่มชนวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งไทยเราเนี่ยก็สามารถแบ่งได้ตามภูมิภาค ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ภาคด้วยกันนะคะ สำหรับการแสดงพื้นเมืองของทางภาคเหนือ เป็นศิลปะการรำแล้วก็การละเล่นที่นิยมเรียกกันทั่วไปเลยว่าฟ้อน ซึ่งฟ้อนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกัน ก็คือจะเป็นฟ้อนแบบดั้งเดิม แล้วก็ฟ้อนที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ นี่เป็นตัวอย่างของฟ้อนเล็บนะคะ ฟ้อนทีต่อไปเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคกลาง ก็จะเน้นเป็นศิลปะการรำการละเล่นของชาวพื้นบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมต่างๆ การแสดงนั้นก็จะเน้นไปที่ความสอดคล้องกับวิถีชีวิต เพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะคะ อย่างเช่นเลยในสมัยก่อน ภาคกลางเนี่ยเขาก็จะมีการปลูกข้าวทำนาทำไร่ใช่ไหมคะ แล้วก็ระหว่างที่ฤดูที่เขารอการเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาก็จะว่างแล้ว เขาก็จะมีการละเล่นต่างๆเกิดขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจจะเป็นอย่างเช่นการเต้นกำรำเคียว อันนี้เป็นการแสดงเถิดเทิงนะคะ หรือว่าเป็นการละเล่นพาดผ้า การรำวงต่างๆ ต่อไปเป็นการแสดงพื้นเมืองทางภาคอีสาน ซึ่งศิลปะการรำการเล่นของชาวพื้นบ้านอีสานเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มวัฒนธรรมใหญ่ๆเลยก็คือจะเป็นกลุ่มวัฒนธรรมอีสานเหนือก็จะเป็นวัฒนธรรมไทยลาวนะคะก็จะเรียกว่าเซิ้งฟ้อนหรือว่าหมอลำส่วนกลุ่มอีสานใต้ซึ่งกลุ่มนี้เขาจะได้รับอิทธิพลมาจาก ไทยกับเขมรนะคะก็จะเรียกการแสดงว่าเรือมลำตัดแล้วก็เพลงอีแซว อันนี้เป็นตัวอย่างของการแสดงนะคะก็จะเป็นการแสดงเซิ้งกระติบ อันนี้เป็นเซิ้งสวิงซึ่งเขาก็จะมีลักษณะของการแสดงที่มันเลียนแบบมาจากวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเขานะคะเซิ้งสวิงเนี่ยก็จะเป็นพวก การออกไปหาปลาเขาก็ได้นำมา ประดิษฐ์เป็นท่ารำต่างๆเกิดขึ้นอันนี้เป็นการรำแหย่ไข่มดแดง แล้วก็วงโปงลางต่างๆนะคะ ภาคสุดท้ายก็คือเป็นการแสดงพื้นเมืองของทางภาคใต้ ทางภาคใต้เนี่ยก็จะแบ่งออกตามกลุ่มวัฒนธรรมด้วยกันได้สองกลุ่มใหญ่ๆเลยก็คือเป็นกลุ่มวัฒนธรรมไทยพุทธ ก็จะเป็นการแสดงโนราหนังตะลุงเพลงบอกเพลงนาหรือว่ากลุ่มวัฒนธรรมไทยมุสลิมนะคะก็จะได้แก่การแสดงลองเง่งซำแปง แล้วก็ลิเกฮูรู อันนี้เป็นตัวอย่างของการแสดง โนรานะคะ ชุดที่เขาใส่ก็จะเป็นชุดลูกปัด อันนี้เป็นหนังตะลุง ก็จะขึงด้วยผ้าสีขาวๆเป็นหน้าจอแล้วก็จะอาศัยแสงข้างในนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นคนเชิดแต่ว่า รูปภาพนี้ก็จะเป็นมุมมองที่สำหรับคนดูก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นตัวอย่างของ หนังตะลุง ตัวละครต่างๆ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วเนาะเกี่ยวกับประเภทของนาฏศิลป์ไทยทั้งสี่ประเภทด้วยกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ